ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพจบ้านพักพูลวิลล่านะคะ พาทุกคนมาชมบ้านโมเดิร์นนะคะ ที่หัวหินซอยหกนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆในส่วนของบ้านโมเดิร์นนะคะ
ทุกหลังจะตกแต่ง modern theme เดียวกันหมดเลยครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นโทนสีขาวนะคะ แต่ว่าบ้านแต่ละหลังอะค่ะ ก็คือจะตกแต่งตามสไตล์แต่ละหลังก็ไม่เหมือนกันต่างกันแค่การตกแต่งภายในบ้านนะคะ ตรงนี้เรามาอยู่โมเดิร์นนะคะฮีโร่หนึ่ง
และสองนะครับ จะตกแต่งสไตล์แบบแนวซูเปอร์ฮีโร่
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ ให้ดูคือสองหลังเนี้ยเป็นสี่ห้องนอน
ใช่ค่ะสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นบ้านที่
ครับ
connect กันถ้าเกิดสมมติว่ามาพอบ้านหลังหนึ่งนะคะ
ครับ
พักได้ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ท่าน ถ้าเกิดสมมติมากรุ๊ปใหญ่เนี่ยอาจจะเปิดสองหลัง connect กัน อันนี้ก็คือจะเป็นบริเวณในส่วนของหน้าบ้านนะคะ
ใช่แล้วก็มีโต๊ะทานนะครับเป็นโต๊ะ อ่า
อันนี้เป็นโต๊ะ outdoor นะคะ แล้วก็มีเตาบาร์บีคิวปิ้งย่างให้
ใช่ครับ อ่าให้ดูทำไมซูเปอร์ฮีโร่นี้ธีมสไปเดอร์แมนนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงเรียกว่าบ้านซูเปอร์ฮีโร่เนอะมีถังน้ำแข็งให้นะคะ
อ่า
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำจะมีโซนเด็กด้วย
ใช่
ถ้าเกิดมีเด็กมานี่ก็คือโซนตื้นเนาะ
ใช่ ให้ดูสระว่ายน้ำก่อนแล้วกันนะครับค่อนข้าง private ครับตรงนี้คือประตูที่ connect กับบ้าน
ใช่ค่ะถ้าเกิดสมมติมากรุ๊ปเล็ก
อีกหลังหนึ่ง
สิบเจ็ด คนก็คือเปิดหลังเดียว ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ private เพราะว่ากำแพงสูง แล้วก็มีส่วนโซนสระเล็กๆตรงนี้อีก
อืม เนี่ยครับมีที่นั่ง
ด้วยนะคะ มีที่นั่ง ตรงฝั่งนู้นก็ถ่ายรูปสวยนะคะ ตรงกำแพงหญ้าตรงนี้
อืมเอามาห้องที่หนึ่งครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่น อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้
ห้องนั่งเล่นเดี๋ยวเราให้ดู ภาพรวมก็คือตกแต่งก็คือแนวซูเปอร์ฮีโร่เลยครับก็คือตัวนี้ก็จะเป็นแบทแมน นะให้ดู แต่จริงๆหลังตกทุกหลังที่เนี่ยครับที่นี่เรามีให้เลือกหลายหลังแล้วตกแต่งแล้วแต่สไตล์เลยครับผมแต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสก็สวยทุกหลังครับแล้วแต่ชอบอันนี้คือเครื่องเสียงคาราโอเกะนะครับไฟเทคมี
ใช่ค่ะร้องเพลงได้มีไฟเทค
นะครับ
คาราโอเกะนะคะ
ครับน่าจะตึบได้เลยฮะเสียงดังได้ครับในนี้ครับ
ลำโพง
เดี๋ยวเราไปดูต่อครับตรงนี้ก็จะเป็นครัวในร่มอ่าโต๊ะทานอาหารในร่มนะครับที่ติดกับครัวนะครับเดี๋ยวเราให้ดูตรงนี้กฎระเบียบการเข้าพักนิดนึง
ใช่ค่ะ มีเอ่อห่วงยางแฟนซีบริการฟรีนะคะ
ฟรี
แต่ว่าก็คือจะมีในส่วนของค่าประกันห่วงยางด้วยเนอะค่ะ
ใช่
ตรงนี้สระน้ำลึก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ
นี่ครับมีกฎมีอะไรค่อนข้างเยอะเลยครับอันนี้
ใช่มีฟรี Wi-Fi นะคะตรงนี้
อ่าอันนี้กฎนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ใครอยากอ่านกฎมีฟรี Wi-Fi แล้วก็ปิดประตูนะครับถ้าไม่อยากแบบว่าแอร์มีปัญหาระหว่างการเข้าพักต้องปิดประตูก่อน
ใช่ อันนี้เป็นในส่วนของครัว
เอาเวลาเปิดแอร์
เป็นครัว
เนี่ยครับ
outdoor นะคะ มีเตาแก๊ส ไมโครเวฟ หม้อหุงข้าวนะคะ แล้วก็อุปกรณ์จานชามช้อนส้อมแก้วน้ำครบนะคะ ซื้ออาหารเข้ามาทำได้
นี่ครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางครับ นี่ครับ
ห้องน้ำ outdoor นะคะ เล่นน้ำเสร็จตัวเปียกๆเนี่ย เข้าห้องน้ำตรงนี้ก็จะสะดวกก็คือจะไม่เลอะในตัวบ้านค่ะ
ใช่ แต่ว่าจะไม่มีที่อาบน้ำนะครับห้องนี้เดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่งอีกมุมหนึ่งครับ อ่าไปดูชั้นหนึ่งอีกมุมหนึ่งห้องที่หนึ่งอยู่ริมสระว่ายน้ำนอนได้ทั้งหมดสี่ท่านเป็นเตียงสองชั้น
ใช่ค่ะเป็นเตียงสองชั้นมีแอร์
แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับให้ดู แล้วก็ริมสระเลยครับ
ค่ะ ดูวิวสระเปิด ห้องมาก็คือจะเจอในส่วนของ สระน้ำนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีทีวีให้ ตรงนี้ก็คือเป็นโซนแต่งตัว นะคะ มีที่แขวนมีกระจกมีอะไร
อ่าให้ดูทีวี
มีทีวี
นะครับเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำนิดหนึ่งครับ ห้องน้ำก็จะเป็นแยกโซนเปียกแห้งนะครับค่อนข้างกว้างเลยครับแล้วก็อ่างล้างหน้าแล้วก็สุขภัณฑ์ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งครับห้องนอนชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีห้องนอนอยู่สองห้อง ห้องนอนสองห้องริมสระทั้งคู่นะห้องนี้ก็จะเดิน ผ่านสระไปเลยครับ อ่าห้องนอนห้องนี้จะเป็นห้อง ฮักครับ นะครับตกแต่งแบบฮัก
ใช่ค่ะมดเขียวนะคะอันนี้โซนนี้มีผ้าเช็ดตัวให้นะคะ ลูกค้านำสบู่ยาสระผมมาที่บ้านพักจะคือเตรียมผ้าเช็ดตัวให้
นี่เดี๋ยวให้ดูวิว
นี่เป็นวิวสระนะคะ
อ่าให้ดูวิวข้างนอกครับ บ้านข้างสวยเลยครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเปิดประตูลงสระน้ำได้เลยเช่นกันนะคะมีประตูตรงนี้
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องที่เหลือชั้นอ่าเดี๋ยวก่อนไปดูนี่ห้องน้ำนิดนึงครับ
ห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ตรงนี้
นี่ห้องน้ำนี่แยกเปียกแห้งชัดเจนเลยครับมีกำแพงกั้นแล้วก็มีอ่างล้างหน้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูครับชั้นสองกัน นะฮะอีกสองห้องนอนที่เหลือ นี่ครับอันนี้เราขึ้นมาชั้นสองแล้วจะเป็นเทเลสปูหญ้าเทียมนะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆโครงการอีกทีนึงในมุมสูงนะครับบ้านโมเดิร์นทั้งหมดเลยครับในโครงการนี้ เนี่ยครับ เดินขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นห้อง อ่า terrace ระเบียงนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องเช่นกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาดูห้องนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ห้องนี้ฮะ เป็น ห้องนอนที่สี่ นะครับอีกห้องหนึ่ง นะครับตกแต่งใน Adventure ครับตกแต่งเหมือนกันครับห้องนอนด้านนี้เหมือนกับด้านบนเลยครับอ่าเหมือนกับด้านล่างเลยครับที่ที่พาไปดูเมื่อสักครู่ก็คือเป็น layout เดียวกัน นะฮะนี่ครับข้างล่างก็เป็นวิวสระว่ายน้ำอย่างนี้เหมือนกันครับผมห้องน้ำก็ตกแต่งสไตล์เดียวกันมีทีวีเช่นกันครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเหมือนกันแยกโซนเปียกแห้งชัดเจนครับผม นี่ครับมาดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับผมห้องนี้ก็จะเป็นเตียงแบบว่า ปูบนพื้นเลยครับนี่ฮะ นอนได้ห้าท่านครับแล้วก็ห้องกว้างๆเลยครับเป็นจริงๆเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับ Family มีทีวีดูนะครับแล้วก็มีวิวค่อนข้างเยอะแล้วก็มีห้องน้ำในตัว นะครับเดี๋ยวเราให้ดูห้องน้ำกับห้องน้ำนิดนึงห้องน้ำก็จะใหญ่ นี่ครับอ่างล้างจานอ่างล้างหน้าครับอันนี้ ตรงเก็บกระเป๋าอะไรตรงนี้นะครับผม นะครับ หากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่เพจบ้านพักพูลวิลล่านะครับติดต่อลงมาด้านล่างคลิปก็จะมีรายละเอียดให้ connect เข้ามาหาเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมนะครับหากใครสนใจหลังนี้นะครับนี่ครับมีหลังเดียวที่เป็น connect กันที่เหลือก็จะเป็นแยกแยกโซนกันอย่างเงี้ยครับ